Noor Sphere Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออชีวิตของสตรีท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์อิสลามค่ะ ท่านไซนับบินคุไซมะ คือท่านอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกพูดถึงบ่อยนัก แต่ว่ามีฉายาที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อก็กลั่นมาจากแหล่งข้อมูลที่เป็นการบรรยายนะคะ ซึ่งให้มุมมองเกี่ยวกับชีวิตท่าน แล้วก็สิ่งที่ท่านทิ้งไว้เป็นแบบอย่างค่ะ
ครับ
เป้าหมายวันนี้ของเรานะคะ ก็คืออยากจะดึงประเด็นสำคัญสำคัญออกมา อะไรที่ทำให้ท่านเป็นที่จดจำเอ่อแล้วมีบทเรียนอะไรที่เราเอาไปใช้ได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องคุณค่าของการทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ส่งผลยิ่งใหญ่หรือว่าการสร้างสิ่งที่ยั่งยืนจริง ๆ นะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะคำถามที่มันจุดประกายความคิดก็คือว่า สตรีท่านหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตหลังแต่งงานครั้งสำคัญแค่ไม่กี่เดือนเอง แต่ทำไมถึงได้ชื่อว่ามารดาแห่งผู้ยากไร้ล่ะคะ มันมีเคล็ดลับอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เอาละค่ะมาลองคุยเรื่องนี้กันดูนะคะ
ครับผม
เริ่มที่พื้นเพท่านก่อนนิดนึงนะคะ ท่านไซนับบินคุไซมะเนี่ยมาจากมักกะเผ่ากุเรชเลย ชีวิตช่วงแรก ๆ ก็คล้ายๆ สตรีในยุคนั้นนะคะ แต่มีจุดเปลี่ยนคือสามีท่านแรกเสียชีวิตในสงครามบาดาร์ท่านก็เลยกลายเป็นหญิงม่ายค่ะ
ครับ ต้องให้ภาพบริบทนิดนึงว่าเอ่อหลังสงครามบาดาร์เนี่ยซึ่งเป็นการรบครั้งใหญ่มากๆของมุสลิมยุคแรกๆเลยนะครับ ตอนนั้นสังคมก็สูญเสียเยอะ มีผู้หญิงไม่น้อยเลยครับที่เสียสามีไปกลายเป็นหญิงม่ายซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่เอ่อค่อนข้างท้าทายมากในสังคมแบบนั้นนะครับ
ค่ะ นึกภาพออกเลยค่ะ
ใช่ครับ และในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยการแต่งงานใหม่ก็เป็นเรื่องปกติ เป็นทางออกหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจเกี่ยวกับท่านไซนับตั้งแต่แรกเลยก็คือ มีบันทึกว่าช่วงแรกๆนะครับ ท่านไม่ได้รีบร้อนจะแต่งงานใหม่เลย แต่ท่านกลับแสดงความไว้วางใจในอัลลอฮ์มากๆว่า เดี๋ยวพระองค์จะดูแลจัดการชีวิตท่านเอง อันนี้มันสะท้อนความศรัทธาที่แบบอืมมั่นคงมากๆ ท่ามกลางความไม่แน่นอนเลยนะครับ
โห เป็นมุมที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ แสดงถึงแก่นของความศรัทธาเลยนะคะ แล้วถ้ามองเรื่องครอบครัวก็มีความพิเศษเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลว่าน้องสาวต่างมารดาของท่าน ก็คือท่านหญิงไมมูนะเนี่ย ต่อมาก็ได้เป็นภรรยาของท่านศาสดาเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ได้รับเกียรติสูงส่งมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงจุดที่คนรู้จักท่านมากที่สุดเลย ก็คือฉายาอุมมุลมะซากีน อุมเอามะซากินนะคะ ที่แปลว่า มารดาแห่งผู้ยากไร้และขัดสน คือแค่ฟังชื่อก็รู้สึกถึงความเมตตาแล้ว ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะทำไมท่านถึงได้ฉายานี้ทั้งที่ข้อมูลอื่น ๆ แบบรายละเอียดชีวิตประจำวัน อาจจะมีไม่เยอะนักล่ะคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าทึ่งมาก คือแหล่งข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่ารายละเอียดชีวิตประจำวัน หรือเหตุการณ์เฉพาะเฉพาะในชีวิตท่านไซนับเนี่ยมีบันทึกไว้น้อยจริง ๆ นะครับ ถ้าเทียบกับภรรยาท่านอื่น ๆ ของท่านศาสดา
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งที่เด่นมากๆ แล้วก็ถูกพูดถึงต่อๆกันมาชัดเจนที่สุดเลย ก็คือคุณลักษณะด้านความเมตตากรุณา การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การดูแลคนขัดสน คนยากไร้เนี่ยแหละครับ
อืม
สิ่งนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ก็อาจจะบอกว่าเอ่อบางทีแก่นแท้ของคุณงามความดีที่สำคัญที่สุด อย่างความเมตตา ความเอื้ออาทรเนี่ย มันส่องสว่างได้ด้วยตัวมันเองนะครับ คือมันเป็นที่จดจำได้ แม้ว่ารายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อื่น ๆ ในชีวิต อาจจะไม่ได้ถูกบันทึกไว้มากนักก็ตาม เหมือนกับว่าความดีอันนี้มันเข้มข้นจนเป็นตัวตนของท่านไปเลย
เป็นประเด็นที่ชวนให้คิดตามเลยค่ะ โดยเฉพาะพอเรารู้ว่าท่านใช้ชีวิตเป็นภรรยาท่านศาสดา แค่ประมาณ เอ่อแปดหรือ เก้า เดือนเองนะคะ
ครับ สั้นมากครับ
สั้นมากๆค่ะ สั้นจนแบบอาจจะคิดว่าแทบไม่มีเวลาสร้างชื่อเสียงหรือผลงานอะไรเป็นรูปธรรมตามความเข้าใจทั่วไปเลย
ใช่ครับ
คำถามก็คือแล้วอะไรล่ะคะ ที่ทำให้ช่วงเวลาสั้นๆ แค่นี้ มันฝังความทรงจำที่ยั่งยืนในฐานะ มารดาแห่งผู้ยากไร้ลงไปในประวัติศาสตร์ได้
คำถามนี้ดีมากครับ แล้วมันก็นำเราไปสู่เอ่อหัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลย คือหลักการข้อหนึ่งในหะดิษหรือคำสอนของท่านศาสดามูฮัมหมัดนะครับหะดิษบทนี้รายงานโดยท่านหญิงอาอิชะภรรยาอีกท่านหนึ่ง ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งมาก แล้วก็เกี่ยวโยงกับเรื่องนี้โดยตรงเลย
ค่ะ รอฟังเลยค่ะ
ครับ ใจความสำคัญของหะดิษนี้นะครับ ก็คือท่านศาสดาสอนว่า จงมุ่งมั่นทำความดีให้ถูกต้องสม่ำเสมอ แล้วก็อยู่ในขอบเขตความสามารถ แล้วก็ให้รู้ไว้นะ ว่าการงานอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ได้พาใครเข้าสวรรค์ได้หรอก ถ้าไม่มีความเมตตาของอัลลอฮ์แต่ว่าการงานที่อัลลอฮ์รักที่สุดเลยนะ คือการงานที่ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม
อ๋อ
เห็นไหมครับ หัวใจหลักคือคำว่าต่อเนื่องสม่ำเสมอ ไม่ใช่ปริมาณ หรือความยิ่งใหญ่ของการกระทำแต่ละครั้ง คือการทำดีเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ทำเป็นประจำทำสม่ำเสมอเนี่ยมันมีคุณค่ามีความสำคัญในสายตาของอัลลอฮ์มากกว่าการทำดีครั้งใหญ่ ๆ แต่ทำครั้งเดียวหรือนานๆทำทีแล้วก็หายไป
เข้าใจเลยค่ะ
ทำเรื่องใหญ่ ๆ
ครับผม
แต่หลักการนี้บอกว่าแค่สิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราพอทำได้ แต่ขอให้ทำสม่ำเสมอ อย่างการแบ่งปันเล็ก ๆ น้อย ๆ ทุกวัน หรือพูดจาดี ๆ ให้กำลังใจคนรอบข้างเป็นประจำ หรือช่วยเท่าที่เรามีกำลังอย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะ สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่มีค่าจริง ๆ ในมุมมองของอิสลาม
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าจริง ๆ ทุกคนก็มีศักยภาพที่จะสร้างผลกระทบดีๆ ได้ ไม่ต้องรอจังหวะ ไม่ต้องรอให้มีทรัพยากรเยอะๆ แค่เริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ที่ทำได้ แล้วทำมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นี่สำคัญสุดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และแนวคิดเรื่องความสม่ำเสมอในการทำความดีเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย มันยังเชื่อมไปถึงอีกประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะครับ ที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็น ก็คือเรื่องของการเป็นที่รู้จักกั มรดกที่แท้จริง
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า การเป็นที่รู้จักที่แท้จริง ที่มันมีความหมายแล้วก็ยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่ชื่อเสียง ความดัง หรือการยอมรับในหมู่คนบนโลกนี้นะครับ แต่คือการเป็นที่รู้จัก และเป็นที่ยอมรับณอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างเราต่างหาก
ค่ะ
มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่สนับสนุนแนวคิดนี้ครับ กล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบ่าว ผู้ที่มีความยำเกรง ตักวา ผู้ที่ร่ำรวย ซึ่งในที่นี้หมายถึงพอเพียงไม่ต้องพึ่งใคร แล้วก็ผู้ที่เก็บตัว คือไม่แสวงหาชื่อเสียง ไม่โอ้อวด
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น เรื่องของท่านไซนับบินคุไซมาก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนหลักการนี้เลยครับ คือแม้ประวัติละเอียดละเอียดจะมีน้อย ไม่ได้มีวีรกรรมโลดโผน หรือเรื่องที่ทำให้ท่านดังในวงกว้างตามมาตรฐานโลก แต่คุณลักษณะเด่นอย่างเดียวคือ ความเมตตาที่ท่านทำสม่ำเสมอ จนได้ฉายามารดาแห่งผู้ยากไร้เนี่ย กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกจดจำถูกยอมรับ แล้วก็เป็นมรดกตกทอดมา อันนี้มันตอกย้ำเลยว่า คุณค่าที่แท้จริง มันไม่ได้วัดกันที่สายตาคนเสมอไป แต่มันอยู่ที่การยอมรับของพระเจ้า
อืม
แม้แต่ในกุรอานเองก็มีพูดถึงศาสนาทูตบางท่าน ที่อัลลอฮ์ไม่ได้บอกชื่อไว้ให้เรารู้จัก แต่สถานะการเป็นศาสนาทูตของพวกท่านนะอัลลอฮ์ก็ไม่ได้ลดลงเลย แสดงว่าการรับรู้ของพระองค์เนี่ยสำคัญที่สุดครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็คือคุณค่าหรือว่า Impact จริง ๆ ของชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ยอดไลค์ยอด follower หรือจำนวนคนรู้จัก หรือตำแหน่งทางสังคมเลย
ครับผม
แต่มันวัดกันที่เนื้อแท้ของการกระทำแล้วก็คุณลักษณะของเราว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่า ชีวิตท่านไซนับนี่เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่ชัดมากเลยนะคะ ท่านอยู่บนโลกนี้สั้นๆ มีเวลาน้อยนิดในการสร้างโปรไฟล์ทางสังคม แต่ด้วยความดีเล็กๆ ที่ทำสม่ำเสมอ ท่านกลับสร้าง legacy ที่ยั่งยืน แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับที่สูงส่งกว่านั้นมากๆ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมากครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายในชีวิตท่านนะคะ ตามข้อมูลที่มีก็คือ ท่านไซนับถือเป็นภรยาท่านที่สองของท่านศาสดารองจากท่านหญิงคอดียะ ที่เสียชีวิตตอนที่ท่านศาสดายังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงเลยค่ะ ที่ท่านศาสดาเป็นคนทำพิธีละหมาดขอพรในงานศพ หรือสลัดเอาจนาซะให้กับท่านด้วยตัวเอง
ครับผม และตรงนี้เราอาจจะย้อนกลับไปเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจ ที่พูดถึงในแหล่งข้อมูลเหมือนกันครับ คือเรื่องที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาจจะทรงเอ่อทำให้บั้นปลายชีวิตหวานชื่น sweeten the end of life ให้กับบ่าวบางคน
ทันให้หวานชื่นเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ครับ การทำให้หวานชื่นเนี่ยอธิบายได้ว่าเป็นการที่พระองค์ทรงนำทาง หรือเปิดโอกาส หรืออำนวยความสะดวกให้คนคนนั้นได้ทำความดีบางอย่างเป็นการส่งท้าย ก่อนที่พระองค์จะรับชีวิตเขาหรือเธอกลับไป ไม่ว่าจะเป็นการทำดีครั้งสำคัญครั้งเดียว หรือการทำดีที่ทำมาเรื่อยๆ ก็ตามนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
พอมาดูในกรณีท่านไซนับ ความเมตตาต่อผู้ยากไร้ที่ท่านทำสม่ำเสมอตลอดชีวิตท่าน แม้กระทั่งในช่วง แปดเก้า เดือนสุดท้ายที่เป็นภรรยาท่านศาสดาเนี่ย ก็อาจจะเปรียบได้กับความดีงามส่งท้าย ที่อัลลอฮ์ประทานให้ท่านได้ทำอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ท่านจะจากไป และความดีงามนั้นเองที่กลายเป็นมรดกอันหอมหวาน เป็นภาพจำที่งดงามที่สุดที่คนระลึกถึงท่านมาจนถึงทุกวันนี้
อืม
เหมือนเรื่องที่เราอาจจะเคยได้ยินเช่น คนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามไม่นานแล้วเสียชีวิตไป หรือคนที่บริจาคทรัพย์สินครั้งใหญ่แล้วจากไป อะไรแบบนี้ครับ การทำดีช่วงท้ายชีวิตมันเลยมีความหมายพิเศษจริง
เป็นการปิดท้ายเรื่องราวที่สมบูรณ์แล้วก็ให้แง่คิดมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วจากที่เราได้มาเจาะลึกเรื่องท่านไซนับบินคุไซมาวันนี้เนี่ย เราได้บทเรียนที่มีค่ามากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องพลังของความเมตตาที่แท้จริง ที่ทำให้ท่านได้ฉายามารดาแห่งผู้ยากไร้ ทั้งที่มีเวลาในประวัติศาสตร์สั้นๆ
ๆ ครับ
ไปจนถึงบทเรียนเรื่องคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของการทำดีเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์รักมาก แล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือแนวคิดที่ว่า การเป็นที่รู้จักและคุณค่าที่แท้จริง มันอยู่ที่การเป็นที่ยอมรับในสายตาพระเจ้า ไม่ใช่ชื่อเสียงในหมู่มนุษย์นะคะ
ใช่ครับ ประเด็นเหล่านี้ล้วนกระตุ้นให้เราได้คิดตามเรื่องความหมายเป้าหมายของชีวิตได้ดีเยี่ยมเลยครับ แล้วก็เพื่อให้การคุยของเรามันสมบูรณ์ขึ้นไปอีก อาจจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักสองประเด็นนะครับ
ได้เลยค่ะ
ซึ่งมันต่อยอดจากที่เราคุยกัน แต่ว่าไม่ได้มีคำตอบเป๊ะๆในแหล่งข้อมูลโดยตรงนะครับคำถามแรกคือ แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันเนี่ย เน้นเรื่องการกระทำหรือความดีที่แสดงออกเล็ก ๆ อย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แม้ว่าบางครั้งโอกาสหรือความสามารถในการแสดงออกเป็นการกระทำภายนอก มันอาจจะมีจำกัดเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเทียบเคียงกับการกระทำในการสร้างชีวิตที่มีความหมาย หรือเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้มากน้อยแค่ไหน
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ครับ และคำถามที่สองแนวคิดเรื่องการเป็นที่รู้จักณพระเจ้าสำคัญกว่าการเป็นที่รู้จักในโลกเนี่ย มันท้าทายความคิดความเชื่อ หรือค่านิยมยุคนี้ เกี่ยวกับความสำเร็จและผลกระทบที่เรามักจะวัดกันด้วยตัวชี้วัดภายนอกอย่างชื่อเสียง การยอมรับทางสังคม ตำแหน่งหรือความรวย ยังไงบ้างครับ
จริงด้วยค่ะ
การให้ความสำคัญกับการยอมรับจากพระเจ้า มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองความสำเร็จในชีวิตประจำวันของเราไปได้ยังไง นี่ก็เป็นคำถามปลายเปิดนะครับ ที่น่าจะลองนำไปขบคิดกันต่อ เพื่อหาความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นสำหรับชีวิตเราแต่ละคนครับ
ค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุ้นความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ
และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไปกับเราค่ะ หวังว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Noor Sphere Podcast.